สาธุเตประมากัสมุงเยตยันติเตประมากัสมุงเยตยังเอนรมเยตยัมปยาส ยะโสเอเตประมีค่อยๆคลายลูกค่อยๆคลายโสเอเตประมากัสมุงเยตยันติเตประมากัสมุงเยตยันติเอนรมเยตยัมปยาส ยะโสเอเตประมากัสมุงเยตยันติเตประมากัสมุงเยตยังค่อยๆย่อลงกับฝ่าเท้าคลายจากหลังจากเอวลูกอยู่สร้างบารมีภายนอกเนาะเดี๋ยวตามหลวงตาไปเมืองไทยเนาะสพเพสัตตาสพเพเทวาสพเพปุตตาเอวังหุตุเอวังหุตุ